สวัสดีครับ ผมนัดปั่นไปแดกไปครับ ตอนนี้ผมอยู่ในตั้งฮั่วเส็งธนบุรีนะครับ ก็วันนี้นะฮะเดี๋ยวจะพาปั่นไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ก็ช่วงนี้วันก๋วยเตี๋ยวเรือมากอยากกินเหลือเกิน เมื่อวานซืนผมก็ปั่นไปวัดไซมาครับนะ ก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือวัดไซพอดีเมื่อวานครับผมเจอเพื่อนเก่าครับ เจอตรงเทเวศ ก็แล้วก็คุยกันถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ เพื่อนผมก็พูดถึง ร้านหนึ่งครับที่อยู่ตรงท่าวาสุกรีครับซึ่งเขาเมื่อก่อนเขาขายอยู่ตรงแถวเทเวศนั่นแหละ แล้วเขาย้ายไปไหนไม่รู้ นะผมก็บอกคิดถึงร้านนั้นจังนะก็เสียดายที่ปิดไปแล้วเพื่อนบอกว่าโอ้ยเขาย้ายไปอยู่หลังตั้งฮั่วเส็งธนบุรีแล้ว ก็น่าจะย้ายมานานแล้วนะฮะเพราะผมก็ไม่ได้กินนานแล้วก็วันนี้นะฮะผมก็จะไปกินนะครับนะแล้วหลังจากกินร้านนี้เสร็จนะฮะผมก็จะไปกินอีกร้านหนึ่งนะครับนะก็จะปั่นจากตั้งฮั่วเส็งธนบุรีไปเมเจอร์ปิ่นเกล้านะครับโดยเลาะซอยไปนะฮะก็ร้านแรกอยู่ใกล้ๆตั้งฮั่วเส็งธนบุรีอีกร้านหนึ่งจะอยู่ใกล้ๆเมเจอร์ปิ่นเกล้านะครับนะเพราะว่าอร่อยไม่แพ้กันครับ โอเคงั้นเราไปกินกันดีกว่าครับ โอเคครับ อย่างที่บอกร้านก็อยู่ ในซอยตั้งฮั่วเส็งธนบุรีนี่เอง ก็นิดเดียวนะฮะ ก็เข้าไปประมาณ100 กว่าเมตรได้ เนี่ยเลี้ยวโค้งนี้ก็ถึงแล้วนะฮะ โอเคเลี้ยว นี่กินร้านนี้ร้านนี้ชื่อว่าร้านป้าอุไรนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปกินกันครับนะ ร้านแรกที่จะมาชิมนะครับร้านนี้อยู่ตรงหลังตั้งฮั่วเส็งชลบุรีนะฮะ วันนี้จะมาชิม2ร้านครับเอาร้านนี้ก่อน นะฮะ นี่เกาเหลาเนื้อ ดู สีโคตรน่ากินเลยนะฮะ นี่ กินอย่างเงี้ยนะไม่ต้องมีเส้น น้ำสีโคตรน่ากินเลย อร่อยว่ะ นี่ขนาดยังไม่ได้ปรุงนะครับเนี่ย นี่เนื้อเปื่อยเป็นเนื้อเปื่อยเลยฮะสุดยอด อร่อยจริง เนื้อเปื่อยนี่แบบเข้าเนื้อมากนะฮะแล้วมีความกรึบๆของกากหมูนะฮะ นี่นะลูกชิ้นเอ็น นี่ฮะเข้มข้นแบบสุดๆเลยร้านนี้ อร่อยมากนะครับ โคตรคิดถึงเลย เคยกินนานมากแล้วนะครับแถวเทเวศ เพิ่งรู้เขามาอยู่ที่นี่ฮะ เนื้อนี่โคตรยู่เลยครับ นี่ เนื้อเปื่อยนะฮะ ร้านนี้ที่เด็ดคือน้ำซุปนะฮะ เนื้อเปื่อยที่ชิ้นใหญ่นะครับนะ แล้วก็ให้เยอะด้วย ร้านนี้อย่างที่บอกชื่อร้านว่าป้าอุไรนะครับ อยู่หลังตั้งฮั่วเส็งธนบุรีนะ โอเค กินร้านนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะขี่ไปตรงเมเจอร์ปิ่นเกล้านะครับ ไปกินอีกร้านหนึ่งนะฮะ โอเค ไปกันครับ โอเคครับ ไปร้านที่2กันฮะ ร้านที่2นะครับ ก็จะอยู่ตรง หลังเมเจอร์ปิ่นเกล้านะ ไม่ใช่เซ็นทรัลนะครับนะ ใช่เลยร้านนี้รสชาติถูกต้องเลยนะครับ ใช่ร้านที่เคยกินสมัยก่อนนะฮะ ผมไม่ได้กินร้านนี้มา 4-5 ปีแล้วนะฮะ จำรสชาติได้แม่นเลยนะฮะ เมื่อก่อนเคยกินอยู่นะครับนะ แต่เมื่อก่อนพ่อเขาขายมั้ง นะ นี่แล้วก็เราจะทะลุไปวัดลวกนะฮะในซอยนี้ก็ต้อง หลบรถนิดนึงนะฮะ พอเจอร้านก๋วยเตี๋ยวที่เป็นรสชาติที่คุ้นเคยนะฮะ อยากเบิ้ลนะฮะ แต่ถ้าเกิดเบิ้ลไปนะเดี๋ยวไปร้านต่อไปเดี๋ยวกินไม่หมดนะฮะ แหมไม่เป็นไรรู้พิกัดแล้ว วันหลังเดี๋ยวขี่มากินได้นะครับนอกรอบนะ และจานเมื่อกี้ไม่แพงด้วยครับนะเกาเหลา50 บาทนะครับ เนื้อโคตรเยอะเลย นะวันหลังมานอกรอบนี่จะซัดสัก3จาน ก็วันนี้นะครับที่ผมจะถ่าย2ร้านนะครับนะไม่ใช่ร้านเดียว ก็เพราะว่า1มันเป็นเส้นทางเดียวกันนะครับนะ2มันเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเหมือนกัน ผมเลยอ่ะ ถ่ายไปเลย2ร้านนะครับนะ ก๋วยเตี๋ยวเรือจากบางพลัดถึงปิ่นเกล้านะครับนะ เจ้าอร่อยแต่ไอ้เจ้าตรงปิ่นเกล้านะครับผมไม่เคยกินนะ แต่ได้ยินคนพูดมาเยอะแล้ว ว่าไอ้ตรงซอยใกล้เมเจอร์ปิ่นเกล้าเนี่ย นะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเขาอร่อยนะฮะ ขี่ไล่ซอยมา เดี๋ยวเจอตรงวัดลวกแล้วค่อยเลี้ยวนะฮะ ความจริงโซนเนี้ยผมก็ไม่ค่อยได้วิ่งบ่อยหรอก แต่ที่ไหนมันเป็นซอยครับจำไว้นะฮะ ซอยทุกซอย มันทะลุไปได้ทุกแยกครับ ถ้ารู้จักวิ่งนะครับมันไม่มีซอยไหนที่มันตันนะฮะ นะ หรือเชื่อมต่อไปไม่ถึงเนี่ยยิ่งฝั่งธนยิ่งแล้วนะฮะ ไม่มีซอยไหนตัน หมอประยุทธ์ จันทร์โอชาเข้าตรงเซเว่นนี้ป่ะไม่แน่ใจ ก็น่าจะ ซอยนี้แหละซอยวัดรวก ก็ขี่เลาะๆไปนะครับ นะ ไปซอยไหนวะไปทะลุ เมเจอร์ โอเค ผมเห็น มอเตอร์ไซค์เลี้ยวมาตรงนี้ครับเมื่อกี้นี้ เห็นวินเลี้ยวเข้ามานะครับ แก๊ปเลี้ยวเข้ามา แปลว่าใช่ จำไว้อย่างครับเวลาเข้าไปชุมชนแล้วมันมีซอยย่อยๆย่อยๆ นะ ถ้าไม่แน่ใจว่ามันซอยไหนจะไปถนนใหญ่นะครับไม่มีเส้นเหลืองครับ ดูที่อะไรรู้ไหม ดูที่มีรถเลี้ยวเข้ามาหรือเปล่าหรือมีวินมอเตอร์ไซค์หรือมอเตอร์ไซค์เขาเลี้ยวเข้าไปตรงซอยนี้หรือเปล่าครับ นั่นแหละนะ <laughs> ทางไปนะครับเพราะซอยที่มันจะตันจะไม่ค่อยมีรถเลี้ยวเข้าไปเท่าไหร่ แต่ก็ไม่แน่นะครับ ผมเคยตามรถเข้าไปนะครับเนี่ย หาตามเข้าไป เป็นซอยตันเพราะเขาเข้าบ้านเขา เนี่ยขี่จักรยานเล่นไม่ต้องไปขี่ไกด์ขี่เกยอะไรมากมายนะครับ เนี่ยผมก็ไปต่างจังหวัดมา ทุกอาทิตย์เลยเนี่ยนะ มันก็ต้องมีวันที่แบบ หาอะไรกินพักผ่อนแถวๆบ้านบ้าง นี่ก็อยู่ใกล้ๆย่านบ้านผมครับ ย่านจรัญย่านฝั่งธน โอเค ถึงแยกนี้เราเลี้ยวเข้าซอยนะฮะ อันนี้ผมก็ไม่เคยวิ่งนะเส้นนี้นะ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมาได้ วิ่งตามมอเตอร์ไซค์เข้าไป นะครับ วินก็รู้ทางนะฮะ จำไว้ ที่ไหนมีวินวิ่งนะฮะ ที่นั่นไปได้นะ ว่า คาดไม่คิดถึงมาก่อนนะฮะ ว่าไอ้หลังเซ็นทรัลปิ่นเกล้านี่เองนะครับ จะมีสวนแบบบึงบัวอย่างนี้ด้วย นะฮะ เห็นไหมเข้าท่าดีไหม สวยดีใช่ไหม เซ็นทรัลปิ่น ซ้ายหรือขวาวะ โอเคน่าจะเลี้ยว ทางนี้นะฮะ โอเคเห็นมอไซค์วิ่งไป วิ่งบ่อยครับนะ ตามซอกตามซอยจนจับทริคได้นะฮะ ตามคลอง เลาะไปไหนก็ไม่รู้ แต่คิดว่าซอยนี้ออกปิ่นเกล้า นั่นไงผมเห็นไปโลตัสแล้วมันเลาะๆกันมาได้นะครับ จะตั้งว่าเสงธนบุรีมาเมเจอร์นะ เลาะมาได้นะฮะ นี่ผมเลาะมาผมว่าไม่ถึง2กิโลเลย โลกว่าๆเองมั้ง นี่เท่ากับผมได้ทางใหม่นะเนี่ย ผมไม่เคยเข้าซอยนี้มาก่อนเลย นะฮะ โอเค เลาะไปหน่อยครับซอยนี้ครับ เลี้ยวเข้ามาเลยครับซอยที่เขียนว่าซอยแซมมี่นะฮะ โอเค หาที่จอดครับ เรามาถึงแล้วครับ นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือซอยแซมมี่ครับ ข้างเมเจอร์ปิ่นเกล้า เข้าไปกินกันครับ ก็ร้านนี้ครับ มาไม่ยากเลยฮะ อยู่ข้างเมเจอร์ปิ่นเกล้านะครับซอยติดๆกันเลยครับ ปากซอยเขาจะเขียนว่าซอยแซมมี่นะ นี่น่ากินมาก ลวกจิ้มนะครับนะจานนี้79นะครับ เครื่องแน่นเด็ด ส่วนอันนี้ น้ำตกนะฮะ น้ำตกลูกชิ้นยักษ์นะครับ ว้าว เข้มข้นดีนะครับ นี่ปรุงหน่อย นี่ลองปรุงนิดนึงครับใส่น้ำส้มสายชูไป นะฮะแล้วก็คลุก นี่แล้วเราอย่าลืมกากหมูนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือต้องใส่กากหมู นะครับ ลองชิมกัน อร่อยเข้มข้น วันนี้ กินก๋วยเตี๋ยวเรือสะใจเลยนะฮะ น้ำตกอย่างเข้มข้นนะฮะ เข้มข้นมากอร่อยจริง นี่ลูกชิ้นยักษ์นะครับ ลูกเบ้อเร่อเลยไอ้ลูกชิ้นยักษ์เนี่ยผมเคย เจอแบบว่าที่สุพรรณนะครับ นะไม่คิดว่าในกรุงเทพมีลูกชิ้นยักษ์แบบนี้ด้วย มันดีตรงที่ว่าเต็มปากเต็มคำเด็ก อร่อยจริงๆฮะ แล้วเครื่องก็ให้มาล้นจานเลยครับ ตามมากินกันได้เลยร้านเนี้ย เด็ดจริงเด็ดจริงนะฮะ ไม่ธรรมดานะครับ ส่วนจานนี้นะครับเป็นลวกจิ้มนะครับ ดูเนื้อดิโอ้โหเต็มจานเลยนะฮะ ดูเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ นี่ ตับลวก เนื้อสดนะครับ เนื้อเปื่อยลูกชิ้นนะฮะ ว้าว ลองเอาลูกชิ้นเล็ก มากินนะฮะ เมื่อกี้ยังไม่ได้กินลูกชิ้นเล็กเลย จิ้มกับน้ำจิ้มนะฮะ ลวกจิ้ม น้ำจิ้มนี่ครับ เป็นน้ำจิ้มแจ่วนะฮะ อร่อยมากเลย นี่เนื้อเปื่อย อยู่ล่างๆ แต่เขาให้มาเยอะมากเลยนะฮะ จิ้มไหมครับ นะครับ สั่งมากินจริงๆ หรือกินเล่นๆยังได้นะ อร่อยสุดๆครับ ปังปุริเย่มาก โอเค วันนี้ก็รีวิว2ร้านนะครับนะ ก็อร่อยทั้ง2ร้านเลย ก็ไอ้ร้านตรงตั้งฮั่วเส็งธนบุรีครับ ร้านนั้นก็เป็นร้านดั้งเดิมที่ผมเคยกินนะฮะ ส่วนร้านนี้ครับ ซอยแซมมี่ ข้างเมเจอร์ปิ่นเกล้า ผมก็เพิ่งเคยกินครั้งแรก แต่ก็ยอดเยี่ยมครับ วันหลังมาดูหนังผมจะมาซ้ำนะฮะ เจอร้านเด็ดๆอีกร้านหนึ่งแล้ว สุดยอดมากเลย โอเคครับ งั้นขอจบการรีวิวแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ ก็ถ้าเกิดหากชอบนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะฮะ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ